สวัสดีครับ วันนี้ มาพบกันเช่นเคยนะครับในรายวิชา งานวัดละเอียดช่างยนต์นะครับ หน่วยนี้ก็เป็นหน่วยที่ 5 นะครับ ก็คือในส่วนของเรื่อง ไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับ Outside Micrometer ซึ่ง มันก็จะ เหมือนกันนะครับกับการเรียนของ ช่างกลนะครับช่างกลโรงงานก็ใช้เครื่องมือประเภทนี้เหมือนกัน ช่างยนต์ก็ได้ใช้นะครับไม่ว่าจะใช้ในการวัด ลูกสูบวัดเพลา ข้อเหวี่ยงเพลาลูกเบี้ยวนะครับที่เราต้องการทราบขนาด ภายนอกของชิ้นงานนะครับว่ามันมีขนาดเท่าไหร่ นะครับซึ่งคราวที่แล้วเราก็เรียนในส่วนของเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์ไป นะครับก็ใช้วัดภายนอก ภายในแล้วก็ความลึกความยาวได้ แต่ตัวไมโครมิเตอร์เนี่ย มันจะมีค่าความละเอียด มากกว่าเวอร์เนียร์คาลิปเปอร์นะครับ เรามา เรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ สาระการเรียนรู้นะครับในส่วนของ ไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับ ข้อที่ 1 ก็คือ ส่วนประกอบของไมโครมิเตอร์วัดนอก 2. การปรับความเที่ยงตรงของ ไมโครมิเตอร์วัดนอก 3. ขั้นตอนการใช้งานไมโครมิเตอร์วัดนอก 4. วิธีใช้งานไมโครมิเตอร์ วัดงานขนาดเล็ก 5. หลักการอ่านค่าไมโครมิเตอร์ 6. ข้อควรระวังการใช้ไมโครมิเตอร์วัดนอก 7. การบำรุงรักษาไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับก็จะมี 7 หัวข้อด้วยกัน หัวข้อที่1นะครับส่วนประกอบของ ไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับ มาดูกันว่ามันมีส่วนประกอบอะไรบ้างนะครับอันที่1เลยนะครับ โครงนะครับตัวโครง ก็เป็นโครงสร้างของไมโครมิเตอร์นะครับ 2. แกนรับนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวฐานสำหรับ รับกับตัวชิ้นงานนะครับ 3. แกนวัดนะครับแกนตัวนี้มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออกได้ ตามที่เราหมุนปรับระยะ ตามความโตของชิ้นงานนะครับ 4. ปุ่มล็อก ปุ่มล็อกคือถ้าเราดัน มาทางด้าน ซ้ายมือนะครับเวลาที่เราหันหน้าเข้าชิ้นงานนะครับดันมาทางซ้ายมือ นะจะเป็นการล็อกนะครับล็อกเนี่ยมันไม่ได้แน่นนะครับมันแค่ ฝืดๆเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการเคลื่อนตัวนะครับของตัวไมโครมิเตอร์ ต่อมาก็จะเป็น สเกลหลัก นะครับตัวที่ 5 สเกลหลักก็จะมี ขีดสเกล นะครับซึ่งเราจะไปลงรายละเอียดกันทีหลัง ปลอกเลื่อนนะครับตัวนี้นะครับตัวนี้ที่เราหมุน นะแกนตัวนี้มันจะเลื่อนเข้าเลื่อนออก ตามปลอกเลื่อนแล้วก็ปลอกเลื่อนก็จะมีสเกล ให้เราอ่านนะครับ สุดท้ายนะครับตัวที่ 7 คือหัวหมุนกระทบ นะครับตัวนี้จะเป็นตัวหมุน ค่าละเอียดสุดท้ายนะครับ ก็มาดูกันนะครับจาก ส่วนประกอบแล้วนะครับก็จะเป็นการปรับความเที่ยงตรงของไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับก็คือ การตั้งศูนย์ นะ calibrate set ศูนย์ นะตั้งให้มัน อยู่ในค่าศูนย์ค่าที่มันตรงนะครับ อันที่1นะครับ การปรับอันที่1คือการปรับความเที่ยงตรงเมื่อ ค่าของมันเนี่ยคลาดเคลื่อนไม่เกิน 0.02 มิลลิเมตรก็คือมันไม่เกินตรงนี้ก็จะมีวิธีการปรับแบบหนึ่งนะครับ วิธีการนะครับ วิธีการก็คือเราจะนำตัวแท่งมาตรฐานเนี่ย นะมันจะมีค่าเฉพาะของแต่ละ ขนาดนะครับอย่างเช่น 0.25 มันก็มีค่ามาให้ อาจจะวัดอยู่ที่ 0.2 ตัวอย่างเราก็จะหมุนวัดค่าแล้วให้มันได้ตามค่า ของมัน นะแล้วก็มาดูว่าเส้นศูนย์เนี่ยมันตรงไหม นะครับวิธีการคือหมุนปลอก เลื่อนนะครับจนแกนเข้าไปชนแท่งมาตรฐาน จากนั้นก็หมุนปรับตัวหัวกระทบตัวนี้ ให้มีเสียงดังคลิก 2-3 ครั้งนะครับส่วนใหญ่ก็ประมาณ 3 ครั้ง คลิกคลิกคลิกประมาณนี้นะครับแล้วก็ โยก ปุ่มล็อกนะครับล็อกแกนเนี่ย มาทางซ้ายมือ นะครับจากนั้นเราก็อ่านดูว่ามันตรงไหมนะครับ จากตัวอย่างเห็นไหมครับ มันไม่ตรง นะ ศูนย์กับเส้นอ้างอิงเนี่ย เส้นตรงกลางเนี่ยมันไม่ตรง นะเราก็ใช้ประแจนะครับ ใช้ประแจในการขันปรับปลอกเลื่อนเนี่ย นะครับให้มันตรงให้ศูนย์เลขศูนย์ตัวนี้ขีดศูนย์ตัวนี้ ตรงกับเส้นอ้างอิง แล้วก็ลองดูอีกครั้งถ้าไม่ได้ก็ปรับจนมันได้นะครับอันนี้คือ การปรับ ความเที่ยงตรงแบบที่1ก็คือค่าความคลาดเคลื่อนเนี่ยมันไม่เยอะมันไม่เกิน 0.02 มิลลิเมตร แบบที่2นะครับการปรับความเที่ยงตรงเมื่อค่ามันคลาดเคลื่อนนะครับเกิน 0.02 มิลลิเมตร ถ้ามันเกินเยอะนะครับ วิธีการก็ทำเหมือนกับ ข้อแรกนะครับเหมือนกับ 2.1 นะครับ นะ ก็คือทดสอบ วัดหาความเที่ยงตรงก่อนว่ามันตรงกันไหมนะครับอย่างในตัวอย่าง นะครับมันคลาดเคลื่อนถ้ามันคลาดเคลื่อนไปเยอะ ถ้ามันเยอะมันเกิน ถ้ามันเกิน 0.02 ให้เรามาคลายตัวเอาประแจมาคลายตัวด้านหลังนะครับ คลายตัวด้านหลังมันก็จะปรับ ปลอกเลื่อนได้เยอะนะครับจากนั้นก็ถอดออกแล้วก็มาปรับตั้งให้มัน ตรงศูนย์นะครับแล้วก็ล็อก แล้วก็ทดสอบอีกทีนึงนะครับ ได้ไหมถ้าไม่ได้ก็ปรับอีก นะครับจนกว่ามันจะได้ค่ามาตรฐาน อันนี้คือวิธีการ ปรับตั้งนะครับเซตศูนย์ ตัวไมโครมิเตอร์นะครับ 3. ขั้นตอนการใช้งานไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับ ก็ตรวจสอบความเที่ยงตรง เหมือนที่อธิบายไป ในสไลด์ที่แล้วนะครับ เมื่อมันได้ค่าความเที่ยงตรงเสร็จนะครับแล้วก็ทำความสะอาด โดยใช้ผ้านุ่มนะครับทำความสะอาดไมโครมิเตอร์ เช็ดฝุ่นเช็ดคราบสกปรก เพื่อให้มันไม่มีอะไรเข้าไป ที่จะทำให้มันเกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับ จากนั้นก็ จับชิ้นงานครับวัดชิ้นงานในแนวแกน ครับในแนวแกนรับ ใช้นิ้ว นะครับหัวแม่มือและนิ้วชี้หมุนปลอกเลื่อน หมุนปลอกเลื่อนเข้าไปนะครับให้มันสัมผัสกับชิ้นงานจากนั้นก็หมุนตัว ตบกระทบนะครับหัวหมุนกระทบเข้าไปนะครับ 2-3 คลิกเช่นเดิมนะครับ เพื่อให้เกิดความแนบสนิทจากนั้นก็ ปรับตัวปุ่มล็อกนะครับไปทางด้านซ้ายมือ จากนั้นเราก็อ่านค่าไมโครมิเตอร์นะครับ อ่านค่าได้เสร็จก็ปลดปุ่มล็อกแล้วก็ คลายปลอกเลื่อนออกนะครับ ก็จะเสร็จสิ้นนะครับในการ ใช้งานนะครับ การใช้งานนะครับไมโครมิเตอร์วัดชิ้นงานขนาดเล็ก ไมโครมิเตอร์เนี่ยมันจะมีตั้งแต่0ถึง25 25ถึง50 50ถึง75 75ถึง100นะครับก็ขนาดก็จะขยับกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ0ถึง25หมายความว่ามันสามารถวัด ขนาดได้นะครับตั้งแต่0ถึง25มิลลิเมตรนะครับ ต่อมานะครับการใช้งาน ข้อ4นะครับ 4.1 ใช้มือจับโครงไมโครมิเตอร์นะครับ ให้อยู่ในอุ้งมือแล้วก็ใช้ นิ้วนะครับ นิ้วนางกับนิ้วก้อยกดไว้ 42 ไมโครมิเตอร์นะครับ มีหัวหมุนกระทบก็ใช้นิ้ว หัวแม่มือนะครับแล้วก็นิ้วชี้หมุน จนปลอกเลื่อนเข้าไป สัมผัสกับชิ้นงาน มือด้านซ้ายจับชิ้นงาน แล้วก็วัดนะครับให้อยู่ตำแหน่งกึ่งกลางหน้าสัมผัส ของแกนวัดนะครับ อ่านค่าไมโครมิเตอร์ขณะจับชิ้นงานอยู่นะพอเราอ่านเสร็จก็คลายไมโครมิเตอร์ออก หัวข้อที่5นะครับหลักการอ่านค่าไมโครมิเตอร์ ไมโครมิเตอร์เนี่ย ค่าความละเอียดของมันนะครับจะมีค่าความละเอียดที่ 0.01 นะครับ 0.01 มิลลิเมตรนะก็จะมีตัว ละเอียดมากกว่านั้นอีก นะครับตัวนี้เรามาดูตัว 0.01 มิลลิเมตร นะครับ ก็คือการแบ่งขีดมาตราส่วนครับตัวสเกลของมันเนี่ย จะมีค่าความละเอียดที่ 0.01 มิลลิเมตร คือฝั่งนี้นะครับ 0.01 มิลลิเมตรด้านขวามือ ในตัวไมโครมิเตอร์เราจะมีเส้นอ้างอิงนะครับเส้นมาตรฐาน อยู่ตรงกลาง ขีดแต่ละขีดมันมีความหมายยังไงนะครับเอาเริ่มต้นจาก0นะครับ ถ้า25ก็เริ่มต้นที่25ตัวนี้เป็น0นะครับ0 25ขีด0นะครับ ในตัว สเกลหลัก มันจะมีขีดด้านล่างขีดนี้จะมีค่าขีดละ 0.5 มิลลิเมตร นะครับ 0.5 หรือ 0.50 มิลลิเมตร ขีดด้านบนจะมีค่าขีดละ 1 มิลลิเมตร นะครับ ส่วนด้านข้างนะครับตัวปลอกเลื่อนเนี่ยมันจะมีขีดละ 0.01 มิลลิเมตรนะครับ มันมีค่าอยู่แค่นี้แหละ ในการอ่านนะครับก็มาดูว่าการอ่าน จะอ่านยังไงนะครับ อย่างที่ครูบอกไปนะครับมันมีอยู่3ส่วนด้วยกันนะ ก็จะมีจำนวนเต็ม นะครับด้านบน นะ และก็ค่าปลอกเลื่อน ก็นำมารวมกัน <coughs> ขอโทษครับ <coughs> ขออภัยครับ มาดูตัวอย่างนะครับ ตัวสเกลหลัก ดูจากเส้นอ้างอิง เมื่อเราหมุนปลอกเลื่อนไปเรื่อยๆแล้วนะครับหมุน มันจะหมุนถอยหลังมาเราก็ดูขีด ตัวนี้นะดูเส้นตัวนี้ ว่ามันตรงกับ เส้นไหนขีดไหน อย่างในตัวอย่างนะครับครูบอกว่า ตัวสเกลหลักเนี่ย ด้านบนคือ ขีดละ1มิลลิเมตรนะเราก็นับไปนะครับ ตัวไหนที่ผ่านไปแล้วจะไม่นับรวม1 2 3 4 5 6 7 7นะครับจำไว้ก็คือ สเกลหลักตัวด้านบน มีค่าเท่ากับ7มิลลิเมตร จากนั้น ขีดด้านล่างนะครับมันเลยแล้วปลอกเลื่อนเลยขีดด้านล่างไปแล้ว ขีดนี้ มีค่าเท่าไหร่ มีค่าเท่ากับ 0.5 หรือ 0.50 นะครับก็จะเป็น 7 แล้วก็ 0.50 จากนั้นเรามาดูด้านข้างของปลอกเลื่อน อ้างอิงจาก สเกลหลักนะครับ จากเส้นอ้างอิงตัวนี้ปึ๊บ มันตรงกับ 15ปลอกเลื่อนมีค่าเท่ากับขีดละ 0.01 เพราะฉะนั้นตอนนี้มันไปตรงกับ ขีดที่ 15ก็คือ 0.15 เพราะฉะนั้นเราก็มารวมกันนะครับก็เป็น 7 0.50 บวก 0.15 ก็เป็น 65 เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ 7.65 มิลลิเมตร นี่คือวิธีการอ่านนะครับไม่ยากนะครับ ข้อควรระวังในการใช้ไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับ การวัดชิ้นงาน ที่มีผิวขนานกันนะครับ ขณะวัด จะต้องให้แนวแกนรับตั้งฉากกับผิวงานนะครับนี่ให้มันตั้งฉากกันนะครับ 2. การวัดชิ้นงานทรงกลมนะครับมีผิวชิ้นงาน ผิวกลมนะครับไม่สามารถบังคับผิวสัมผัสของแกนรับนะครับให้อยู่ในแกนตั้งฉากได้กับผิวงานนะครับเพราะฉะนั้น ก็ต้องปรับแนวแกนของไมโครมิเตอร์ให้ถูกต้อง นะตามตัวอย่างนะครับก็ต้องหามุม ที่มันได้ใน แนวแกนในระนาบเดียวกัน นะครับ ให้มันสามารถผ่านจุดกึ่งกลางให้ได้ นะครับตรงนี้ ต้องหาให้ได้นะครับตำแหน่งจุดกึ่งกลาง 7 การบำรุงรักษาไมโครมิเตอร์วัดนอกนะครับ 1. ห้ามนำไมโครมิเตอร์วัดนอกวัดชิ้นงานที่มีอุณหภูมิสูงนะครับจะ สังเกตได้ว่าเครื่องมือวัดละเอียดเราเนี่ย จะไม่ให้วัดชิ้นงานที่มีอุณหภูมิสูงทุกอันนะครับ 2. ห้ามนำไมโครมิเตอร์วัดชิ้นงาน ขณะที่กำลังหมุนอยู่นะครับเหมือนกันทุก เครื่องมือวัดละเอียด 3. ควรเก็บ และวางไมโครมิเตอร์แยกออกจากเครื่องมือชนิดอื่นนะครับเพราะมันจะทำให้ไมโครมิเตอร์เรา เกิดความเสียหายได้ 4. ไมโครมิเตอร์นะครับ นำมาวัดชิ้นงานวัดละเอียดเท่านั้น 5. ก่อนแกนสัมผัสกับชิ้นงาน นะครับให้หมุนปลอกเลื่อนช้าๆนะครับ ให้มันสัมผัส ไม่ต้องไปกดแรงนะจากนั้นค่อยหมุนตัวตบกระทบเอานะครับ 6. เมื่อเลิกใช้งานเช็ดทำความสะอาดและชโลม ส่วนที่ขัดมันนะครับด้วยวานิชหรือว่าแช่น้ำมันนะครับ 7. ห้ามดึงไมโครมิเตอร์ออกจากชิ้นงาน มาอ่านค่าโดยไม่จำเป็น ก็ถ้าเราทำแบบนี้นะครับหน้าสัมผัสของแกนเนี่ยมันจะสึกหรอได้ 8. เลือกใช้ไมโครมิเตอร์ที่เหมาะสมกับขนาดนะครับอย่างที่ครูได้บอกไปนะครับว่ามันมีหลายขนาดเพราะฉะนั้นก็เลือกใช้ให้เหมาะสม นะครับ 9. ควรตรวจสอบหน้าสัมผัสของแกนรับกับแกนวัดอยู่เสมอ และก็ 10 นะครับ หลังจากใช้ปุ่มล็อกอย่าลืมปลดล็อกทุกครั้งนะครับเพราะว่า มันบอบบางนะครับเวลาที่เราปรับเราหมุนเนี่ยอาจทำให้เฟืองข้างในมันเสียหายได้ ก็ อย่าลืมนะครับทำแบบทดสอบออนไลน์นะครับสแกนแล้วก็ ทำตามขั้นตอนจากนั้นก็ ส่งครูนะครับในกลุ่ม ไลน์ที่เราเรียนนะครับ ในหน่วยที่ 5 นี้นะครับครูก็ขอจบ การนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในหน่วยหน้า หน่วยต่อไปหน่วยที่ 6 นะครับ สวัสดีครับ